พวกมัดลวดตาข่ายก็มัดแล้ว พวก ปะปูนก็ปะแล้วนะปีนละผู้หญิงนะ อันนี้ตามภาพเลยนะที่ เก็บปัดกวาดด้านนี้ก็ทำด้านนี้ ครูบาโตเจาะแล้วนะ ครูบาโตเจาะเหล็ก ทำกรอบด้านนอกตัวแรก หมายถึงกรอบใหญ่นะ อันนี้ทำงานกันแล้วนะ ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน สร้างไว้ให้เป็นประโยชน์ แก่พระพุทธศาสนาแล้วก็ฝากฝีไม้ลายมือกันเอาไว้ อันนี้ตามภาพเลยนะ ก็จะเห็นว่ากำลังทำการทำงานกัน อันนี้ เมื่อวานนี้ได้งานเยอะนะวันนี้ก็คงไม่ด้อยไปกว่าวันนี้จะปั้น กรอบด้านในเรียกว่ากรอบหน้าต่างด้านในตรงซุ้ม ประตูตรงนี้นะ เรียกว่าซุ้มประตูทางเข้า แล้วก็จะมีการตั้งนั่งร้านที่หน้าบัน ตรงนี้นะ ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ก็ทีมทำความสะอาดก็ทำความสะอาดกัน ทีมเจาะก็เจาะกัน ทำงานกันนะเนี่ยตามภาพนี้นะ ส่วนด้านบนบนโน้นก็เสิร์ชช้างไทยกมลชนมิตรสูงเนินก็ลุยด้านบนแล้วนะ อันนี้ตามภาพเลยนะช่างแดงก็มาแล้ว ทีมปั่นปูน อย่างที่บอกปูนทีมคุณบุญยวัฒน์นะก็ส่งปูนเรื่อยๆแล้วก็เนี่ย ใช้กันมากจริงๆสำหรับปูนนะ ของก็ต้องซื้อนี่ลวดเชื่อมจะหมดอีกแล้วเนี่ย ซื้อทีละสองหลังนะไม่ได้ซื้อทีละน้อยๆนะ แป๊บเดียวเราใช้งานเยอะนะ เศษจีวรเก่าก็มาขังมาขึงมาอะไรได้หมดนะ ผ้าจีวรที่ไม่ได้ใช้แล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ได้หมด เอามาขึงตรงนั้นตรงนี้นะ ส่วนทีม นี้นะ มีการเพิ่มลายที่เสา ตรงนี้นะ สีอะไรล่ะเนี่ย
น้ำขาวพระอาจารย์สวัสดีครับ
นะ อันนี้ก็เรามีเพิ่มดอกรวงผึ้ง เป็นดอกไม้ประจำรัชกาลที่10พระอาจารย์ให้เพิ่มนะจะเห็นได้แล้วว่า มี ความหมายอยู่ในเสาเรือนยอดมหาวิหารพุทธมีอยู่ความหมายอยู่ในเสา โชว์เสาใหญ่ มหาวิหารพุทธปรินิพพานเนี่ยตามภาพนี้นะ ก็มีเพิ่มแต่งให้เด่นขึ้นมา โดดเด่นกันขึ้นมาเนี่ย แล้วมีสองช่างทางภาคใต้ช่างแดงแล้วก็ช่างแสนนะ เป็นช่างทางภาคใต้แต่ว่า มาเกี่ยวพันกับภาคอีสานนะ ก็เลยทำงานกันสนุกเลยที่นี่นะ แล้วก็ คุยกัน ชอบมายัง
ต้องถามแม่หน่อยครับแม่หน่อยมา
เหรอ อันนี้ทำยังไงชอบทำตรงไหนวันนี้
ชอบไม่ได้มาแต่วันนี้ไปธุระแต่ว่าจะให้สองคนนี่ฉาบเสาต้นที่จับเตรียมเมื่อวานบ่น
ลุยเลยชอบไม่ได้มา เอาโอวินัยนะ อันนั้นโคสิตาก็มัดอยู่ตรงโน้นตาข่ายแล้วก็ไปไล่ปะตรงโน้น เป็นช่อง เรียกว่าช่องด้านพระบาทหรือพระปัณหินะ เป็นหน้าต่างช่องใหญ่ ขออภัยเป็นช่องไม่ใหญ่นะช่องลำดับเล็กลงมาจากช่องใหญ่นะ อันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่เราทำงานหน้างานกันนะ ส่วนจุดต่างๆเหล่านี้ก็ไล่ไปนะ ทีมวาดก็วาดไล่กันไปนะ ทำงานกันทุกวันเลยนะ อันนี้เป็น งานที่กำลังแต่งอยู่ อันนี้สียังแต่งไม่เสร็จนะ ยังต้องไล่ทำ รายละเอียดอีกพอควรทีเดียวนะ อันนี้เป็นงานที่เรียกว่าเสา เขียนเสาลายเสา เป็นมาลาพวงดอกไม้ บูชา พระพุทธองค์ผู้ทรงดับขันธปรินิพพาน บูชาพระหยกมรกตนะก็ ขึ้นลายที่เสานี้ให้เห็นว่าอะไรเป็นอะไรนะ ช่างแสนก็โชว์ฝีมือเต็มที่เลยนะ หน้างานด้านนี้ก็ต่อไปครูบาโตก็ เยี่ยมยอดนะส่วน ตรงนี้สำเร็จแล้วนะตรงนี้สำเร็จแล้วเมื่อคืนนี้ เรียกว่าได้งานใหญ่เลยด้านในนี้นะได้งานใหญ่ งานปั้นด้านนี้นะก็เห็นว่ามีรอยหิน รอยอะไรต่อมีอะไรนะก็ เป็นชักเจอร์นะเป็นงาน แล้วก็ทำสีต่อไปก็จะโดดเด่นขึ้นมา อย่างเห็นได้ชัดเลยแหละที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน อันนี้เป็นฝีมือของลูกศิษย์ลูกหาครูบาโตก็ลุยแล้วกรอบใหญ่นะ ช่างฉาบก็จะลุยฉาบกันวันนี้นะ อันนี้คือหน้างานที่เราทำงานกัน ขอบคุณทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน ที่สรรสร้างคุณงามความดีกันนะ อ๋อยังเหลือตรงนี้ยังไม่ได้ใส่กรอบเหล็กนะเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย ต้องมีกรอบไป ต้องใส่ อันนี้ก็ปั้นไม่เป็นไรให้ครูบามาทำตรงโน้นเดี๋ยวองค์อื่นมาทำตรงนี้ ครูบาโตก็จะเร็วนะเร็ว คล่องตัวนะคล่องตัว ส่วนครูบาอื่นๆก็จะอืดๆตามสภาพของแต่ละองค์นั่นแหละ <laughs> คนอื่นยังไงก็จะอืดอยู่งั้นแหละนะ คนคล่องไงก็จะคล่องอยู่งั้นแหละนะแต่คนอื่นก็ต้องฝึกให้คล่องบ้างนะ ครูบาขวัญนี่จะอืดครูบาเจือ ครูบาโอพวกนี้พวกอืดๆไม่คล่องนะ แต่ครูบาโตนี่จะคล่องนะ หลวงพ่อชุ่มนี่ก็คล่องนะ ส่วนพระใหม่ๆก็จะอืดๆตามแบบรุ่นใหม่ๆไม่คล่องมารุ่นเก่านะ ต้องฝึกให้คล่องนะ ให้คล่องเนื้อคล่องตัวทำอะไรคล่องเนื้อคล่องตัวลุกไวทำเร็ว ตื่นเช้าทำอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเดินจงกรมนั่งสมาธิ มัวแต่กินกาแฟ มัวแต่แว่นนแว่นี่แว่นั่นแว่นี่ อืดๆอาดๆนะ ไม่ค่อยได้การได้งานอะไร ภาวนาก็ไม่ก้าวหน้านะเพราะอึดอัดนะ แต่ถ้าคล่องๆแล้วก็ไม่อึดอัดก็จะก้าวหน้าทั้งภาวนามัน เรื่องของความเร็วความไวความคล่องนะการภาวนานักภาวนานี่จะคล่องตัว ปึ๊บปั๊บลุกปึ๊บปั๊บนะ ไม่ประมาทคล่องตัวนักภาวนานี่จะคล่องตัวไม่อึดอัดเหนื่อยหน่าย ไม่อึดอัดยืดยาดนะนักภาวนาแต่ไม่ใช่นักภาวนานี่จะอึดอัดยืดยาดเหนื่อยหน่าย แต่นักภาวนานี่จะไม่อึดอัดนะ คล่องตัว อันนี้ครูบาโตไล่ฝั่งนี้แล้วนะ ก็ยังบอกกันแหละเสิร์ชช้างไทยกมลชนกอยู่ด้านบนนะ สวราจัญญาสิรินะ แล้วก็ยังมีอารามเจริญสุขนะ อันนี้คือผู้ถวายแรงถวายงานอยู่ที่ หน้างานที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนวันนี้จารึกเอาไว้ว่าทำอะไรบ้าง หลังพระนอนก็มีการฉาบเสาสูงหนึ่งต้น หลังพระนอนก็มีการมัดลวดตาข่าย ซุ้ม หน้าต่างภายในหนึ่งซุ้ม และด้านทิศตะวันด้านทิศใต้นะ ทางเข้า มหาวิหารพุทธปรินิพพานนะมีการปรับปูนซุ้มทางเข้าแล้วก็ แต่งปูน ซุ้มทางเข้ามหาวิหารพุทธปรินิพพาน แต่งปูนขอบหน้าต่างด้านภายในแล้วก็ด้านภายนอกก็มีการมัดลวดแล้วก็ซุ้มใหญ่หน้าต่างซุ้มใหญ่ครูบาโตกำลังทำอยู่ตรงนี้นะ กำลังทำงานอยู่ตรงนี้ท่านก็ทั้งตัดเองลงมาตัดเองทั้งขึ้นไปตอกเองอะไรต่อมีอะไรด้วยนะ นี่คือหน้างานนี่คือการทำงานที่ มหาวิหารพุทธปรินิพพาน คล่องตัวทีเดียวครูบาโตนะก็ได้ใจทีเดียวนะ ผู้มาดูงานก็ไม่ค่อยหงุดหงิดกับท่านนะเพราะท่านคล่อง ก็ทำให้งานก้าวไปก้าวไปก็มีลูกศิษย์ลูกหาถวายแรงถวายงานกัน ก็เป็นเจ้าประจำกันทั้งนั้นนะแม่ชีก็มาทำงานตรงนี้แล้วก็หน้าวัดทำความสะอาด ก็แบ่งกันไปตามจุดต่างๆนี่คือ ความดีงามในวันนี้ที่เราได้ทำบุญทำกุศล สรรสร้างคุณงามความดีกันที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ตั้งอยู่ข้างๆพระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูง หรือ พระธาตุจอมผา สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนนี่คืออัปเดตใน วันนี้ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 นะวันนี้เป็นวัน ครบรอบ 26 ปีการตายไปของโยมแม่อาตมาแม่บุตรธงชัย ที่ยโสธรบ้านพลทันตำบลพลทันอำเภอคำเขื่อนแก้วบ้านเลขที่ 129 นะ แม่ตายเพราะว่า นอนตายไปเลยโรคเบาหวาน หัวใจหยุดเต้นนะ ลูกไปดูก็ตายแล้วไม่ได้ป่วยได้ไข้ไม่ได้ร้องหาใคร ก็เป็นเพียงโรคเบาหวานโรคประจำตัวแล้วก็นอนแล้วแม่ก็หลับไปเลย ในวันที่ 17 สิงหาคม 2538 อาตมามาอยู่นี่แล้ว 2537 มาอยู่ที่ภูผาสูงแล้ว 2537 นะแม่เสียก็กลับไปเผาที่วัดประชามงคลบ้านพลทันตำบลพลทันอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะนี่คือ วันนี้รำลึกถึงโยมแม่ด้วยแล้วก็วันนี้ทำดีๆทำสิ่งต่างๆบุญกุศลที่อาตมาทำ อาตมาสร้างก็เป็นบุญกุศลให้กับ โยมแม่ผู้มีพระคุณล้นเหลือ ให้กับโยมแม่ผู้สร้างเรามานะ เป็นบุญกุศลให้กับโยมแม่ แม่บุตรธงชัยรำลึกถึงโยมแม่บุตรธงชัยในวันนี้ขอเจริญพร